สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น นะครับพาคุณยายมาหาหมอ นะดื้อ จริงๆแล้วจะพามาตั้งแต่ตอนตอนกลางวันแล้ว นะ ก็จะพามาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว ดื้อโน่นนี่นั่นก็เลยต้องดุเอา ถ้าไม่ดุก็ไม่มา ไอเราก็เฉยๆนะเพราะเราเป็นเขย เราก็อยากจะพูดอะไรมาก จนเนี่ยสองทุ่ม ก็มัน กินข้าวไปก็ไม่สบายไปกินข้าวไปก็อ้วกกินอะไรเข้าไปก็ก็อ้วก ก็เลยต้องบังคับกันหน่อย นะเราก็ไม่อยากจะพูดมากไม่อยากจะพูดหนัก กลัวเป็นบาป นะครับกลัวเป็นบาป เราก็ยังเดี๋ยวรอเราดูอาการก่อนว่า วันนี้กินข้าวไม่ได้เลย นะครับอ้วกกินอะไรลงไปก็อ้วกกินอะไรลงไปก็อ้วก ก็รอดูอาการหน่อยหนึ่งก่อน ที่นี่ก็คืออำเภอหนองเรือนะ นะครับอำเภอหนองเรือ ก็ ช่วงนี้รถ หรือว่ารถที่มาจากทางกรุงเทพเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละนะครับ ดูดูดูพระจันทร์ขึ้น นู่นพระจันทร์เต็มดวง นะครับพระจันทร์เต็มดวงเลยก็ พามารีวิว ข้างนอกนะครับ ดูดูรถที่ทางรถดูรถที่มาจากทางอำเภอหนองเรือก็ไม่เยอะนะ เอ้ยมาจากทางจังหวัดขอนแก่นก็ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะ เพิ่งจะสองทุ่มเองหรือว่ารถเข้า รถออกจากกรุงเทพหมดแล้วอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ พามาชมกัน นะ ส่วนรถที่เข้าทางไปทางจังหวัดขอนแก่น ก็พอก็มีประปราย นะครับมีประปรายไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะ นะครับก็ เพราะว่าเข้าใจได้ว่ารถอาจจะ แยกแยกกันออกไปแล้วนะครับ พอมาถึงจุดตรงนี้ก็รถอาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูอาการยายอาการยายก่อน สงสัยจะได้ต้องเข้าน้ำเกลือหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า แกทานข้าวไม่ได้เลยวันนี้ทั้งวันนะครับ กินอะไรไปก็อ้วกกินอะไรไปก็อ้วกนะ ต้องบังคับมาดื้อ คนแก่นี่ดื้อเพราะฉะนั้น ใครแก่แล้วอย่าดื้อนะครับลูกหลานเขาจะพาไปทำอะไรก็ไป นะ ถ้าไม่ดีขึ้นอาจ เดี๋ยว เดี๋ยวทางทางคุณหมอเขาจะจะวินิจฉัยเองว่าอะไรอะไรยังไงนะครับ อยู่ที่คุณหมอเขาว่าเขาจะเอายังไงทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ก็วันนี้ก็น่าจะ ยาวๆไป นะครับเมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับไม่ได้นอนทั้งคืน นะออกจากกรุงเทพมาก็ตีสาม นะครับนอนไม่หลับ ปวดที่ไหล่เนี่ยปวดปวดมากปวดจนนอนไม่หลับ นะครับก็เอาเป็นว่า รอดูอาการยายก่อนว่าจะต้องเข้าน้ำเกลือไหมแต่ถ้าต้องเข้าน้ำเกลือก็ยาวอะนะครับก็ยาว จริงๆแล้วตอนแรกว่าจะไปตื่นเช้าไป ไปไหว้พระธาตุ ที่ นครพนมพระธาตุนครพนมนะครับพระธาตุ ทีนี้ก็ ยายมา เป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันนะครับเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันว่าจะเอาอย่างไงถ้าแกดีขึ้นก็จะไปถ้าแกไม่ดีขึ้นก็ ก็ค่อยต้องรอดูอาการก่อนนะครับ ก็ต้องรอดูอาการก่อนนะ ก็ เล็กๆน้อยๆเอา นะครับสั่งมา เหี่ยวอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับยังมาเหี่ยวอยู่ที่โรงพยาบาลก็อย่างว่าความเจ็บความไข้ มันก็เกิดขึ้นได้ทุกคน นะ มันเกิดขึ้นได้ทุกคนมันแล้วแต่ว่า สถานการณ์อะไรเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลหนองเรือ นะ นี่นะครับ โรงพยาบาลหนองเรือ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับสวัสดีครับใครก็เข้ามาชมในคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ